ทุกคนคิดว่าตอนเนี้ยค่าครองชีพประเทศไทยของเราเนี่ยแพงขึ้นใช่ไหม ใช่จ้ะวันนี้ฉันจะมาแชร์วิธีการประหยัดเงินซื้อของใช้เข้าบ้านง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้เลย
อย่างแรกนะ เธอต้องเลือกสินค้าที่มันได้คุณภาพที่ดีและราคาที่ดีทำให้เรานะไม่ต้องจ่ายเกินความจำเป็นเลยจ้าทุกคน
และสินค้าคือมีหลากหลายครบหมดเลยแกไม่จำเป็นต้องซื้อแบรนด์แพงก็เอาอยู่จ้ะ เธอเห็นไหมน้ำยาล้างจานอันนี้ 8 บาทเอง คือเลิศมาก แล้วยังมีสินค้าจาก Happy Price เนี่ย เธอมีถึงขั้นอาหารน้องหมาน้องแมวนั้นราคาคือดีมาก
และเขาก็จะมีสินค้าจากแบรนด์การ่าด้วยนะ
คือแกเขามีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำครีมทาผิว แกราคาคือน่ารัก
ยังไม่หมดขนมไบตี้ราคาดีมากซื้อ 2 แถม 1
แล้วฉันบอกเลยนะว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยกับยุคนี้คือกล่องเก็บอาหารจ้ะทุกคน เพราะอะไรเราจะซื้อของส่งของสดมาใช่ปะ เอามาใส่ตรงเนี้ย แล้วราคาคือดีมาก 1 แถม 1 มีโปรเยอะจริงๆอ่ะของแบรนด์เบซิโคอ่ะ ยังไม่หมดอ่ะไม่ได้มีแค่กล่องข้าวนะ แก้วน้ำขวดน้ำเขามีหมด
เห็นไหมล่ะว่าเวลา
ซื้อของใช้เข้าบ้านไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเสมอไป แค่เรื่อง House Brand ของ Big C ก็คือแฮกของจริง ใครอยากประหยัดลองช็อปตามปอนได้เลย